วันนี้นะครับผมจะมา ถอดเปลี่ยน ชุด โอลิงนะครับ แล้วก็ ลูกยาง กระบอกสูบนะครับของ Steven นะครับ 5.5 นะครับ อันดับแรกนะครับคือ เปลี่ยน ลูกยางกระบอกสูบนะครับ คือตอกสลัก ตัวนี้นะครับ จะมีน็อตสลักอยู่ก็ตอกออก1ตัว แล้วก็ ตัวที่2นะครับ ตัวที่2ออก เสร็จนะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็จะ ตรงนั้นนี้มันก็จะหลุดออกแบบนี้ คือมันจะมีฝาจุกตัวหนึ่ง เป็นสลักหลุดออกมานะครับ แบบนี้ ฝาท้าย แล้วส่วนตรงนี้นะครับ ลูกเลื่อนตรงนี้ มันจะยังออกไม่ได้นะครับ มันจะติดอยู่กับ แกนลูกสูบนะครับ แล้วก็ เลื่อนมาครับ เพราะว่า นี่นะครับ ด้านนี้มัน ตรงนี้มันก็ติดกับแกนตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนมา ให้ตรงรูนะครับ ตรงนี้ แล้วมันจะมีสลัก อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง มันจะเป็นสลักตัวเล็กๆนะครับ อยู่ด้านใน แบบนี้นะครับ สลักแบบนี้ ตัวเล็กๆแล้วก็หาอะไรแหย่เข้าไปนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตอกสลักตัวนี้ออกมา ตอกเสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ครับ เป็นรางน้อยนะครับ ชุดงางปั๊มของ Steven นะครับ แล้วด้านในนะครับ ก็เลื่อนออกมา มันจะมีแกนชุดกระบอกสูบนะครับ เลื่อนออกมา ก็จะได้มาเป็น แกน ลูกสูบนะครับ ซึ่งมี ลูกยาง ตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ลูกยางตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยน เป็นของ ลูกยาง เกรดพิเศษของคุณเจ คือผมก็ที่แรกก็งงอยู่ว่าทำยังไงออก ผมก็ดึงออกมาเลยครับ งัดออกมา นะครับ จากที่ว่าพ่อผมใช้ น้ำมันจักรนะครับ หยอดลงไป คือมันไม่ถูกกับคุณเจบอกว่ามันไม่ถูกกับชุดลูกยางชุดนี้นะครับ ผมมาตรวจสอบดูแล้วมันจะมี เนี่ยครับรอย เหมือนมันเสื่อมครับ มันเสื่อมคุณภาพหรือว่าฉีกขาด หรือมันแตก แข็งกระด้างออกไปเลยครับตรงนี้ เห็นไหมครับ จะมีรอยแตกอยู่ตรงนี้ นี่ครับผมก็ ดึงออกมาจากตรงนี้นะครับ จาก ชุดกระบอกสูบ ต่อไปแล้วผมจะเอา นี่เป็นของที่คุณเจส่งมานะครับ เป็นลูกยางนะครับตัวนี้ ลูกยางเกรดพิเศษเกรดดีนะครับตัวนี้คุณเจบอกเป็นลูกยางเกรดดีใช้ในระยะยาวได้เลย กับ เป็น ชุด ลูกยางโอลิงนะครับ Steven กันน้ำมันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองทดลองเปลี่ยนดูแต่ผม มาเปลี่ยนนั่งเปลี่ยน ลูกยางบอกสูบก่อน ครับเพราะว่าเห็นคุณเจบอกว่า ตอนเราเอา ลูกกั้นลมออกนะครับเราต้องใช้ แรงในกระบอกสูบดันมันออกมานะครับผมก็เลย ลองเปลี่ยนกระบอกสูบดูก่อน ครับ โอเคครับก็ จะได้เป็น นี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำความสะอาด ด้านในช่องลมนะครับเพราะว่าคราบน้ำมันเต็มไปหมดเลย ครับโอเคครับขอบคุณครับ